ราคาข้าวตกต่ำ จับตาประชุมนปขมื้อนี้เคาะไร่ละพันซอยเหลือนาปัง ว่าจะเคาะออกมาแบบใด กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายกลับมาพ้อกันมื้อนี้วันพุธที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องมื้อนี้ทางนปขประชุมเรื่องเงินซอยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทเขานาปังพี่น้อง ตั้งแต่นู่นหัวตาประชุมพี่น้องช่วงนี้ก็กำลังเริ่มเกี่ยวเขานาปังรอบที่สองหลายๆจังหวัดพี่น้องราคาข้าว ต่ำสุดมื้อนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพัน บาท ต่อตันพี่น้องราคาข้าวเจ้านาปังราคายังร่วงต่อเนื่อง มื้อนี้จะพาพี่น้องมาอัปเดตราคากลางข้าวเจ้านาปังข้าวเกี่ยวสดประจำวันพุธที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มื้อนี้กะมีหลายๆจังหวัดที่ปรับลดลงบ่ว่าจะเป็นจังหวัดชัยนาทมื้อนี้ก็ปรับลดลงเหลืออยู่ตันละ ห้าพันหนึ่งร้อย ถึง ห้าพันห้าร้อย บาทต่อตันนครปฐมก็ปรับลดลง ห้าพันหนึ่งร้อย ถึง ห้าพันห้าร้อย บาทต่อตันพี่น้องเพชรบุรีมื้อนี้ก็ปรับลดลง ห้าพันสามร้อย ถึง ห้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน พระนครศรีอยุธยามื้อนี้ ห้าพันหนึ่งร้อย ถึง ห้าพันห้าร้อย บาทต่อตันราคายังลดต่อเนื่องส่วนกำแพงเพชรกะร่วงต่อเนื่อง ห้าพันสองร้อย ถึง ห้าพันหกร้อย บาทต่อตันพิจิตรก็ยังลด ลงพี่น้องลดลง ห้าพันสามร้อย ถึง ห้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันนครสวรรค์มื้อนี้ปรับลดลง ห้าพันสี่ร้อย ถึง ห้าพันแปดร้อย บาทต่อตันกะปรับลดลงคือกันพี่น้องพิษณุโลกกะปรับลดลง ห้าพันสองร้อย ถึง ห้าพันหกร้อย บาทต่อตันส่วนอุตรดิตถ์มื้อนี้ ห้าพันสามร้อย ถึง ห้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันก็ปรับลดลงพี่น้องส่วนจังหวัดที่ราคาคงที่ก็มีกรุงเทพมหานครมื้อนี้ ห้าพันหนึ่งร้อย ถึง ห้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน กาญจนบุรี ห้าพันสองร้อย ถึง ห้าพันหกร้อย บาทต่อตันฉะเชิงเทรามื้อนี้ ห้าพันห้าร้อย ถึง ห้าพันสี่ร้อย บาทต่อตันก็ปรับขึ้นมา หนึ่งร้อย บาทต่อตันพี่น้อง นครนายกมื้อนี้ ห้าพันหนึ่งร้อย ถึง ห้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน นนทบุรี ห้าพันสามร้อย ถึง ห้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน ราคาคงที่พี่น้อง ปทุมธานีมื้อนี้กะราคานิ่งคงที่ ห้าพันสามร้อย ถึง ห้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน ส่วนลพบุรีมื้อนี้ ห้าพันสามร้อย ถึง ห้าพันเจ็ดร้อย บาท นิ่งคือเก่าพี่น้อง สิงห์บุรีมื้อนี้กะราคาคงที่ ห้าพันสามร้อย ถึง ห้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน สุพรรณบุรี ห้าพันสามร้อย ถึง ห้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน ราชบุรีราคานิ่ง ห้าพันสามร้อย ถึง ห้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน เพชรบูรณ์มื้อนี้กะ ห้าพันสี่ร้อย ถึง ห้าพันแปดร้อย บาทต่อตัน ราคาคงที่ ส่วนนครศรีธรรมราชมื้อนี้ราคาคงที่ ห้าพันเจ็ดร้อย ถึง หกพันหนึ่งร้อย บาทต่อตัน นี่ก็เป็นราคากลางข้าวเปลือกเจ้านาปรังข้าวเกี่ยวสด ข้อมูลที่มาจากสมาคมโรงสีข้าวแห่งประเทศไทย มาไปต่อกันที่ราคากลางข้าวเปลือกเจ้า หอมมะลิข้าวนาปีปี หกเจ็ดทับหกแปด พี่น้องข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มื้อนี้ราคาคงที่พี่น้องจากราคาวันจันทร์พี่น้อง บุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาท ส่วนนครราชสีมามื้อนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตัน ร้อยเอ็ดกะ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทต่อตัน ขอนแก่น หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน ยโสธร หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตันพี่น้อง อุดรธานีมื้อนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาทต่อตัน ราคาคงที่พี่น้อง ส่วนอุบลราชธานีมื้อนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตัน ศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตัน ส่วนสุรินทร์ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน นี่ก็เป็นราคากลางข้าวเปลือกหอมมะลิข้าวนาปีปี หกเจ็ดทับหกแปด ข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พี่น้อง มาต่อที่ข้าวเปลือกเหนียวกขอหก ข้าวนาปีพี่น้องข้าวแห้งเด้อพี่น้อง ขอนแก่นมื้อนี้ราคาคงที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทต่อตัน อุดรธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน ราคาคงที่พี่น้อง กะต้องขอบคุณที่มาของข้อมูลจากสมาคมโรงสีข้าวแห่งประเทศไทยพี่น้อง ช่วงนี้โซนจังหวัดสุรินทร์บ้านป้อหน่อยกะยังต้องการน้ำคือเก่า พอฝนตกมามื้อหนึ่งกะหยุดยาวมาสามมื้อแล้วพี่น้อง แห้งอีกคือเก่าพี่น้อง นาแปลงนี่กะรอการหว่านปุ๋ยต่อไปเนื่องจากบ่มีน้ำพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดนาก็พึ่งพา ฟ้าเพิงผ้าฝนพี่น้องละกะพ่อขายก็ต้องมาพึ่งผ้าโล่งสีพ่อค้าคนกลางตั้งราคาอีกพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหลายพี่น้องก็เป็นกำลังใจพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาสุผู้สุคนก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนร่ำรวยเงินทองสวัสดีครับ